เมื่อผมได้ดูคลิปหนึ่งนะครับทยอยเป็นไปทีละคลิปเลยกันนะครับในวันนี้มีอยู่คลิปหนึ่งซึ่ง ใช้หัวข้อว่า อันตรายจากลัทธิชีอะห์ตอนที่หนึ่ง นะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับได้ พูด ชี้แจงอธิบายเกี่ยวกับอันตรายของลัทธิชีอะห์ มันมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับมีอยู่หลายประเด็นที่ได้กล่าวไว้ใน คลิปนี้ ประเด็นแรกเลยนะครับที่ อยากจะพูดถึง ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นหัวข้อที่ ได้ยินแล้วเนี่ยมัน มันย้อนแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หรือถ้าจะพูดในภาษาสำนวนง่ายๆก็คือเป็นการโกหก แล้วก็ เป็นการใส่ร้ายและมันพิสูจน์ได้ง่ายๆนะผมไม่ไม่ต้องการจะตอบในเชิงวิชาการ บางเรื่องนะมันไม่ต้องยกหลักฐานจาก ตำรับตำราหรอกว่า เออมีการกล่าวถึงแบบนี้ มีความเชื่อแบบนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเราพยายามจะต้องยกตำราใช่ไหมครับมาอธิบายในการ กล่าวหากันแต่เดี๋ยวนี้เราเข้าไปดูกดมือถือเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยเราก็เห็นแล้วมีการกล่าวหาอะไร นะครับประเด็นแรกเลยที่ อาจารย์ท่านนั้นได้กล่าวก็คือว่า คือโดยทั่วไปเนี่ย มันแปลกตรงเนี้ยเรื่องนี้คือว่าโดยทั่วไปเนี่ย เราชีอะห์เนี่ยจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาชีอะห์เป็นกาเฟร นะซึ่งอันนี้ก็ถูกกล่าวหาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่กรณีนี้ท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าชีอะห์ไม่ถือว่าซุนนีเป็นมุสลิม แล้วก็ชีอะห์ไม่ตามละหมาดคนซุนนีอย่างเด็ดขาด นะ ชีอะห์ไม่ถือว่า ซุนนีเป็นมุสลิม แล้วก็ไม่ตามละหมาดคนซุนนีนะครับคุณบอกว่าชีอะห์ ไม่ถือว่าซุนนีเป็นมุสลิม ผมถามหน่อยว่าในหลักการของ ของมุสลิมทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด ของชาวมุสลิมคือเรื่องอะไรครับเรื่องการบริโภค เรื่องการกินการดื่มซึ่งอยู่ในกิจวัตรประจำวัน อยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์เนี่ย และที่สำคัญสิ่งที่ เราจะต้องกินในฐานะมุสลิมเนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลไม่ว่าคุณจะอยู่ในมัซฮับใดอยู่ในนิกายใดอยู่ในแนวทางใดจะต้องกิน นะครับ ในสิ่งที่มันฮาลาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่ถูกเชือดหรือที่เราเรียกว่าซะบีฮะเนี่ย ซะบีฮะเป็นสิ่งที่ฮาลาลเราถึงจะกินได้